การลงทุนกับตัวเองคือการลงทุนที่ดีที่สุด วอร์เรน บัฟเฟตต์นะคะ นักลงทุนที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นคนที่ เป็นเป็นมหาเศรษฐีติดอันดับของโลกเนี่ยได้พูดไว้ว่าการที่เราจะลงทุนเนี่ยกับอะไรก็ตามเนี่ยค่ะให้ลงทุนกับตัวเองดีที่สุด การลงทุนกับตัวเองคืออะไร คือการไปศึกษาหาความรู้ค่ะ พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา อย่างพี่องุ่นเนี่ยค่ะ ก็ได้ฟังคำอันเนี้ยก็เลยเอามาใช้กับตัวเองอะค่ะ ด้วยการ คือพี่องุ่นก็อายุเยอะแล้วเนาะ แล้วก็ตอนแรกอะมันเราเราไม่มีความรู้ตรงเนี้ย เราก็คิดว่า เอ๊ะชุดความเชื่อเก่าที่เราเจอก็คือว่า ก็อายุเยอะแล้วอะจะไปเรียนทำไมอะก็อยู่ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่พี่องุ่นพอได้ฟังคำอันเนี้ยค่ะ พี่องุ่นก็ เริ่มที่จะหาความรู้ใส่ตัวเอง ด้วยการดู YouTube บ้าง หรือว่าการที่พี่องุ่นนะคะ มาเริ่มทำธุรกิจเสื้อผ้าเมื่อห้าปีที่แล้วเนี่ย พี่องุ่นก็ไปจ้างเขาผลิตก่อนนะคะ ตอนหลังก็ มันเริ่มเริ่มไม่ทันกับออเดอร์ แล้วก็จะเจอร้านค้าที่ทำของให้เราปฏิเสธ เพราะงานของเราเนี่ยค่อนข้างจะยุ่งยาก พี่องุ่นก็เลยเริ่มไปเรียนค่ะ ไปเรียน การดีไซน์ ที่สมาคมฝรั่งเศสนะคะ ตอนนั้นก็ไปเรียนก็อายุเยอะแล้วล่ะ แต่ว่าพอ คิดว่าการลงทุนที่ดีที่สุดนั้นก็คือการลงทุนกับตัวเอง ก็เลยเริ่มไปเรียนเลยค่ะ ไปเรียนที่ สมาคมฝรั่งเศส คือการออกแบบแล้วก็ดีไซน์เสื้อผ้าใช่ปะคะ เสร็จแล้วก็เริ่มไปเรียน pattern ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นอะไรที่ยากมากๆ แต่ว่า มันไม่มีอะไรยากเกินความสามารถเราอะค่ะ ถ้าเราตั้งใจ พี่องุ่นก็เริ่มไปเรียนทำ pattern ที่สถาบันบุงกะนะคะ เป็นสถาบัน ทำ pattern สอนทำ pattern ของประเทศญี่ปุ่น เสร็จแล้วหลังจากนั้นพี่องุ่นก็เริ่มเริ่มที่จะ เรียนกับอาจารย์ คือจ้างอาจารย์มาสอนที่บ้านทุกๆวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ เรียนมาเป็นเวลาก็น่าจะเป็นปีกว่าๆ แล้วก็เรียนมาเรื่อยๆอะค่ะ พี่องุ่นก็เรียนมาเรื่อยๆเลย จนตอนนี้ก็สามารถที่จะทำ pattern เองได้ แล้วก็ดีไซน์เองได้ จริงๆการดีไซน์เราทำได้อยู่แล้ว แต่การที่จะ present หรือจะวาดรูปเนี่ยเราทำไม่ได้ แต่เราไปเรียนไปศึกษามา ก็ไม่มีอะไรแก่เกินเรียน แล้วก็ การที่เรียนแล้วก็เราก็ได้ความรู้กับตัวเราเองที่จะต่อยอดทำอะไรก็ได้ที่เราอยากจะทำ ดังนั้นการลงทุนกับตัวเอง คือการลงทุนที่ดีที่สุดเนี่ยของวอร์เรน บัฟเฟตต์พูดพูดไว้เนี่ยคือจริงเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจ คลิปความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ ยังไงอย่าลืมกดติดตามพี่องุ่น Thanya Etsy Easy ปั้นแบรนด์ให้โกอินเตอร์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ บ๊ายบาย